ถามหาว่าตลกคนดังกล่าวนี่มาฮอดหลังเวทีหรือยังเพิ่นสิตรงต่อบ่เพิ่นมาเฮ็ดงานมื้อแรกเพิ่นสิมีวินัยในการทำงานที่นี่บ่หม้องนี้บ่ มามื้อนี้ เพิ่น สิรับกฎระเบียบของวงเฮาได้บ่ นะครับเพราะเพิ่น เพิ่นก็บ่เคยมาเฮ็ดงานอยู่วงหมอลำได้ยินข่าวว่าจั่งซั้นนะครับ เราจะค่อยๆเดินนะฮะว่า เราจะค่อยๆเดินไป นะครับ ว่าเป็นตลกเดี๋ยวจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย คันเป็นตลกกับว่าคันว่ารอกับเป็นพระเอกตัวเนาะแม่เขาว่าตลกไม่รูปรอ หัวหน้าเลยให้ข่อยอันไล่สดเอิ้นคนของกลุ่มทั้งอัน ยางนำหาตลกว่าสั้น
โอ้บัดนี้สิไปแนะนำตัวตลกใหม่
สิเป็นแนะนำตัวให้ผ่านผ่านเพจบอยใจศิริชัยไล่สดให้คนเอิ้นคนเขามาเบิ่งในกลุ่มสิแสดงได้เพิ่นสิเล่นให้คนหัวบ่ที่แรกสิบ่ทันเปิดตัวดอกมาที่นี่ก็เลยอันเอาหัวหน้าว่าเอาเปิดไปเลยเดี๋ยวไปให้เขาแสดงให้คนดูว่าเขาจะทำให้คนขำไหมสินะ ได้ยินแต่ข่าวว่ารูปหลายเอ้ยมากผู้สาวหลาย ว้าย เป็นผู้ใดนี่
สวัสดีจ้า
ว้าย
ผู้ใดรูปรอเนี่ยอะไร รูปรอเนี่ยอะไรตัวนี้
แม่นผู้ใดมายางบ่ให้เกียรติสถานที่แท้ ป้า เดี๋ยวตอบซะก่อนจะมาหยัง มาบ่คักแท้มาหยังย่ามนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ บ่
มาส่ง
มาหยังขอเดี๋ยวมาหยังคือบ่ให้เกียรติสถานที่เขาแท้เขาเฮ็ดหยังอยู่จังใดเขาล่ำอยู่ใส่มือจะมาอีหยังคือต่อเอาไฟมาต่อคือ ปิ่นหมอลำใจกระลอยทอนั่นจ้า
ผู้ก็อยู่แก่เกินร้อยเลยล่ะ
แต่เหิง
เอาไม่ก็คุณจัก บ่อยโทรมาว่าโอ้ยเป็นพระเอกบ่ได้ดอกมาล่ำเท่ไหนเนี่ยพะนะ
เอา เอาเขาคือว่ามื้อนี้มีตลกใหม่
ตลกไม่จักไปแล้วกูบ่ฮู้จักเนาะ
จังโหด งงแล้วบาด
ผู้ใดล่ะตลกใหม่
เขาก็บ่ทันได้บอกว่าผู้ใดเขาก็ว่าตลกใหม่พระเอกอันแท่นอันหน้าตาดีเขาคิดว่าอันคือขั้นว่าหน้าตาดีคือว่าไปอันขอสมัครเป็นพระเอกเป็นพระเอกน้อยเป็นดาวรุ่ง ซี่เม
ว่ามันตลก้นี่
โอ ยตาย
กูว่ามันตลกไหมกูเป็นตลกเก่า
เอา โอ้
แค่อย่าง
ข่อยฮอดอันกระบินเพิ่นอีกสามสิบโลฉันอีกจะฮอดฉันเลยวางซี
เออ
แล้วก็เป้าเหยียบมาว่าอันมานำหาตลกไม่ให้อ้ายแน่และไล่สดเปิดตัวเขาไปเลยเดี๋ยวมือแรกจังสิประมาทเขาว่าเขาเล่นได้บ่คนสิหัวเขาบ่ระวังซี ข่อยกับวัดจักข่อยกับมาพอเจ้านี่เจ้ามาลุ่มละมาบ่ให้เกียรติแท้สิมาเสียบปลั๊กเพิ่น
ว่ามันเป็นตลกไหมสิ เอากูขอเสียว่าขายของ
เอา
คุณ
ขายเขาก็ขายหน้าห้านพุ่นตัวจะมาขายจังใดทั้งหลังแหม
เขาขายเบิดแล้ว
เอาอ๋อมันพื้นที่ของคนอยู่ใจเกินร้อยคนนอกเขาบ่ให้เข้ามาขาย
คนก็ว่าขายโหลดกัน
ก็ให้คนที่อยู่ในสมาชิกนี่เจ้าไรถือกันออกเร็ว